สวัสดีครับที่รักที่รักที่รัก
君の虜になっ
คุยกับเพื่อนใช่ไหมครับ
เปล่าก็คุยกับที่รักกันแหละก็คุยกับที่รักกันแหละก็คุยกับที่รักกันแหละ <laughs> ไม่มีคนมาเลยเหรอ แล้วพี่ไปเอามาจากไหนเนี่ย
พี่มาจากโลกอนาคตครับ อันแสนไกลด้วย
งั้นหนูก็คงเป็นเมียในอนาคตพี่สินะ
แหม ใส่กับเลย
ไอ้เหี้ย
พี่เป็นท่าแบบเหมือนผมหรือเปล่ามีเปล่ามีเปล่า
โอ้ยพี่ไม่ได้เอามา นี่ดินี่ได้ดิไหม
เออมีเปล่ามีเปล่า
คุณผู้ชมเคยแบบว่าอยากเล่นกิจกรรมในเกม Free Fire ไหมครับผมอ่ะสมมุติว่าเราเข้าไปในกิจกรรมนี้ใช่ไหมหมุนหนึ่งครั้งยี่สิบห้าเพชรหมุนห้าครั้งหนึ่งร้อยเพชรนะครับ แต่ว่าเพชรผมไม่พอ ซึ่งผมมีวิธีหาเพชรครับด้วยกิจกรรมในแอป NoxSecurity ฮะซึ่งกิจกรรมแจกเพชรนะครับก็จะอยู่ในหน้านี้เลยนะครับผมในแอป NoxSecurity เนาะซึ่งกิจกรรมเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้นะครับผมและในกิจกรรมนี้ครับก็จะมีของรางวัล iPhone สิบสาม Pro Max รางวัลที่สอง สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ เพชร รางวัลที่สาม ห้าร้อยแปดสิบสาม เพชร รางวัลที่สี่ บัตรเติมเงินมือถือนะครับผมและรางวัลที่ห้าก็คือคูปอง NoxSecurity นะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถมาทำได้ทุกวันนะฮะกับกิจกรรมพวกนี้ครับยิ่งทำยิ่งมีโอกาสได้เยอะนะฮะแต่ก็ขอย้ำนะครับว่ากิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้เท่านั้นนะครับยังไม่จบแค่นั้นนะฮะแอปนี้ครับก็สามารถที่จะสแกนไวรัสได้อีกต่างหากนะครับผู้ชมเพื่อที่จะให้มือถือของคุณเนี่ยปลอดภัยจากไวรัสนะครับและยังสามารถล้างไฟล์ขยะได้ด้วยฮะเพื่อที่จะให้มือถือของคุณเนี่ยไม่หน่วงเกินไปนะครับ และในแอปเนี่ยยังมีฟังก์ชันเร่งความเร็วเกมอีกต่างหากนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถเลือกได้ครับว่าจะเพิ่มความเร็วแบบธรรมดาหรือว่าความเร็วแบบเต็มที่นะฮะเออบอกเลยว่าสุดๆนะครับเพียงเท่านี้เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถเล่นเกมได้อย่างเฟี้ยวๆแบบปลอดภัยปลอดภัยจากไวรัสได้แล้วนะครับผมนี่เป็นไงเกินไปหรือเปล่าสำหรับใครที่อยากเข้าร่วมกิจกรรมนะครับไม่ง่ายเลยฮะเพียงคุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาที่ Play Store ฮะค้นหาแอปที่ชื่อว่า NoxSecurity นะครับแล้วก็กดติดตั้งไปฮะเพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมแจกเพชร Free Fire หรือว่าแจก iPhone สิบสาม Pro Max ได้แล้วนะครับใครที่หาแอปไม่เจอนะครับผมก็ทิ้งลิงก์ด้านล่างใต้คลิปไว้แล้วนะฮะก็สามารถดาวน์โหลดที่ Google Play นะครับ
คือคลิปนี้ครับคุณผู้ชมครับผมก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปสุ่มแชทโลกฮะด้วยไอเทมที่ยังไม่มีขายในเกมนะครับผมเช่นไอเทมนี้ฮะ ตามด้วยไอเทมนี้ครับ และเคียวตัวนี้ครับคุณผู้ชม และสุดท้ายก็คือชุดนี้ครับเดี๋ยวเราไปชมกันฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับที่รักอู้ไปไหนมาสวัสดีครับที่รักที่รักที่รัก
君の虜になっ
คุยกับเพื่อนใช่ไหมครับ
เปล่าก็คุยกับที่รักกันแหละก็คุยกับที่รักกันแหละก็คุยกับที่รักกันแหละ
ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
ก็คุยกับที่รักไง
เอาแล้วสองคนนี้ล่ะเขาไม่ใช่ที่รักเหรอ
รักเหมือนตี้อะที่รักเหมือนตี้เลย
ผมเสียใจอ่ะเออ
เออเออ
ทำไมมี
เออพี่
อุ้ยที่รักอุ้ยที่รักอุ้ยที่รัก พูดเองก็เขินเอง
พี่ พี่ทำสคริปต์โอ้โห
เนี่ย
สคริปต์หรือเปล่า
สคริปต์พี่โหดไหม
อะไรเอาท่ามาจากไหนเนี่ยพี่
เอ้ยเดี๋ยวก็เข้าแล้วเดี๋ยวก็เข้าแล้ว
สคริปต์
พี่ผู้มาจากอนาคตอันแสนไกล
อืออือโคตรตึงอะ
พี่ตึงตรงไหนเนี่ย
โคตรตึง
เออ
เดี๋ยวผมมาผมไปเล่นก่อนนะ
ครับ
โอเค แล้วแล้วนี่พี่ชื่ออะไร
พี่ชื่อโน้ตครับ เฮ้ย
ไหนลองพี่พี่ลองเออเอาเอากล้ามฟ้าเลยเอากล้าม
อันนี้นี่นี่เอาดิ
<laughs> ไม่มีคนมาเลยเหรอ แล้วพี่ไปเอามาจากไหนเนี่ย
พี่มาจากโลกอนาคตครับ อันแสนไกลด้วย
งั้นหนูก็คงเป็นเมียในอนาคตพี่สินะ
แหม
君の虜になってしまえばきっと
ปักธงที ฮะ
เอือ
ปักธงด้วย
ไปกับไหนไปกับไหน
ไอ้เหี้ย แล้วนี่มีเมียมีลูกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีพี่ไม่มีทำไมถามทำไมทำไมถ้ามีลูกจะทำไม
นั่นเลย สายแม่
โอเคน้องเดี๋ยวพี่ไปแล้วนะ
โอเคโอเค
โอเคสวัสดีครับ
เฮ้ยสคริปต์สคริปต์
มามา
เปล่าผมเปล่าสคริปต์นะผมเปล่าสคริปต์ฮะ
โคตรเท่เลย
เฮ้ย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 เขี้ยวเหี้ยยังอ่ะ
ไอ้เชี่ย
เฮ้ยสุดเหี้ยยังนี่กูบ่เคยเห็น
เอ้า
ไอ้ชุดนี่ไงไม่เคยเห็นเหรอ
สุดเหี้ยยังวะ
พี่พี่พี่เข้าห้องมาใหม่ได้ไหมมันเท่มากเลย
ลำโพง
นี่ไงชุดเท่เป็นไง
คลิปสคริปต์สคริปต์
พี่เป็นใครเนี่ย
สคริปต์อีกแล้ว
พี่เป็นใครเนี่ย ไม่น่าใช่
พี่ พี่ชื่อโน้ตครับ
เออ ไอชื่อเหมือนผมเลย
โน้ตอุดมเหรอ
นี่ว่าแล้วไงมามุกนี้อีกแล้วมามุกที่ทุกคนเลย
พี่ทำ Youtube ไหม
พี่ทำบลูทูธครับ
ผมก็จะเป็นไร
พี่พี่เขาพี่เขาอาจจะทำคลิปอยู่ก็ได้เฟรม
เอออาจจะทำคลิปก็ได้
เฮ้ยเราดังแล้วเราดังแล้วเราดังแล้ว
เอ้าเดี๋ยว
ฝาก
พี่ขอท่าเท่ๆหน่อยพี่
บอกเลยว่าท่านี้ใช้ปุ๊บเท่เลย
โอเค
นี
จัด
สลายห้าโมงหัวใจ
่
เอ้
เฮ้ย
ผมแตกสลายเป็น
ย
เท่เท่ไหม
ล้านๆชิ้นเลยแล้วแต่ละชิ้นก็แตกออกเป็นสิ่ง
อยากได้อยากได้อยากได้
พี่พี่เป็นใครอ่ะ
พี่หันหลังได้ไหมอยากดูลิง
หันพ่อมามึงกดไปดูมึงกดไปดูดิ
จริง จริง ดูโปรไฟล์พี่ก็ได้
ดูประวัติ พี่มันไม่ให้ดูกระเป๋าอ่ะเอ้ยมันมันไม่มีกระเป๋าให้ดูแมงเอ้ยเฮ้ย
อ๋อมันไม่มีเหรอเออไม่มีจริงด้วยไปในโซนดีกว่าว่าเดี๋ยวพี่หันหลังให้ดูเลย
กว่าเนี่ย
ลิงพี่ถือกล้วยแล้วตอนเนี้ย
เย็ดแม่มันจะยิงวะวะ
หรือว่าพี่ต้องคิวได้วะ
เออว่ะไม่ใช่ใช่ใช่พี่เปิดโปรยิงคนในนี้เลย
หรือเปล่า เฮ้ยดูท่านี้นะ
พี่มีปัก
ใจผมสลายห้าโมงหัวใจผมแตก
เอื้อ
พี่มี Youtube ป่ะพี่
ไม่มีเชื่อพี่เถอะ
เฮ้ยมาขี่ตัวกันนะ
พี่เป็นท่าแบบเหมือนผมหรือเปล่ามีเปล่ามีเปล่า
โอ้ยพี่ไม่ได้เอามานี่ดินี่ท่านี้ไหม
เอ้ย
ไอ้สคริปต์ไม่ได้ปักธงไม่ลงพื้นเนี่ย
เออมาทำไมลง
ว่าแล้วพี่เขาเป็น creator Free Fire
ซื้อเปล่าไอ้สัส
พี่เขา stream อยู่พี่เขา stream อยู่
วันดีคนดูหน่อยครับมันแล้วพี่อยากเล่นพี่อยากเล่นไม่มีไม่มีไม่มีคนดู
แต่ที่
พี่เดี๋ยวผมติดตามให้เลยเด้ถ้าพี่เอามาไอคนติดตามเพิ่มขึ้นหมื่นคนอะ
เฮ้ย
จริงผมแม่งดังจัดอะ
เฟรมทำคลิปกับพี่เขาเฟรม
อ้าว เฮ้ยจะดีเหรอตื่นมาช่องกูโดนปิดทำไงอะ
ไป <laughs>
โอ้ยยังไม่ยืนหาแมงวะ
ปกติ
มาห้องสุดท้าย
รู้จักหรอกไปเจอในโซนไง
เอ้ยดูเกมปะนี่
สนใจเข้าแคนแล้วปะ
พี่เรียกไปด้วย
GM ป่ะเนี่ย
สวัสดีครับ
อะไรครับผม
เทเทสแคนกันเหรอครับ
ไม่หาคนเข้าแคนค่ะ
ป่า
ให้พี่ช่วยไหม
ได้ก็น่าจะดีพี่
นี่สร้างแคนใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเวลสอง
หัวหน้าแคนไม่ออกมาเจ็ดวันแล้วค่ะ
น่าจะได้เปลี่ยนแล้วแหละหัวหน้าแคนอ่ะ
ชุดนี้พี่มันยังไม่เข้าไม่ใช่เหรอพี่ ชุดที่พี่ใส่
มันเข้าแล้วไม่ใช่เหรอ
ยัง
อย่างพี่
โอ้พี่เกิน
เฮ้ยทำไมเสียงคุ้นจังวะ
คนดังปะวะ พี่ต้องมีปักธงแล้วแหละ
นี่ปักธงมาอีกแล้ว
อืม พี่ชาย
ว่าไงน้องสาว
เป็นคนดังปะเนี่ย
ไม่หรอก พี่เห็นเรากดแชทโลกแบบโซนเข้ามาแบบโซนฟรีสไตล์เข้ามาพี่เลยเข้ามาพี่นึกว่าจะเล่นโซนกัน
จะไปหาคนเข้าแคนด้วย
นะเดี๋ยวพี่ไปหาเสียงช่วยไหม
ได้หมดเลยพี่
หาถามถามน้องหัวหน้าเคียนอะ
อันนี้หัวหน้าแคนใช่ไหมเบสใช่ไหมชื่อเบสใช่ไหม
หนูไม่ใช่ที่ เขาชื่อบา
เปิดศึกเลยเปิดศึกเลย พี่บอกว่ารับคนเข้าแคนครับพี่บอกว่างี้เลยรับคนเข้าแคนครับ
พี่มี
พี่ช่วยเลยจะดูท่าพี่เหรอ
ใช่พี่
เฮ้ยเห็นท่านี้พี่น้องๆต้องน้องๆต้องตกต้องตกใจแน่ๆให้ทายว่าท่าอะไร
อะไรพี่ โทรหน่อย
ไม่รู้
อ้าวไม่รู้ด้วยตกใจเลยเจอท่านี้ตกใจเลย นี
เอ้ยกอ่จีเคียเอ้ย
อุ้ย
นี่เห็นไหม
ท่านี้
ตกใจจริงๆด้วย
พี่ท่านี้มันยังไม่เข้าไม่ใช่หรอ
นี่ตกใจ อุ้ยคนมุมว่ะคนมุมพี่ว่ะคนมุมพี่ว่ะรับคนเข้าแคนครับรับคนเข้าแคนครับ ไปที
เอา เอาเรื่อง
โอ้ตึงเกิน
จะเข้าจะเข้านี่เขาจะเข้าเขาจะเข้าแคนพี่เปล่า น้องผมหาคนเข้าแคนครับ
โอ้โหอีเวนี่ก็ตีกูจังเลย
ไม่แล้วคือ แล้วคือเคียวอันนี้มันมันยังไม่เข้า อืม
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราออกดีกว่า
ไปพี่เจริญพรพี่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตายคาหน้า ตายต่อหน้าต่อตาพี่เลย